900โอ้โหเกือบ 2,000 กิโลว่าอยู่ทำไมลูกค้าไม่ขับกลับ <laughs> ไหนบอกเศรษฐกิจไม่ดีโอ้โหตั้งแต่เปลี่ยนคนใหม่นี่นำเข้ามาเยอะเลยฮะต่างชาติต่างชาติต่างชาติมาซื้อลืมเลย <laughs> ตอนแรกลูกค้าจะไปออกแคปเตี้ย600,000ลองเก็บไว้เพราะเป็นอ้อมกอดอ้อมใจไว้พิจารณานะจ๊ะ <laughs> เหมือนพี่เป้า <laughs> นะ500,000กว่าบาทขาย600,000นะเหมือนที่บอกครับเท่าแบงค์10มาลด100,000นะเหลือ500,000กว่าโอ้โหได้นาวาร่าโหดตัวท็อปอะเหมือนที่บอกลูกค้ามีใจไงไปออกรถที่อื่นอะอาจจะต้องใช้เงินนะแต่มาหาผมใช้แค่ใจครับเอากดหัวใจเดี๋ยวรออะไรแต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มครับของแท้คนแนะนำมาเป็นไงเชียร์ใหญ่เลยฮะได้10,000 <laughs> เชียร์กันจ้าละหวั่นเลยนะอ่ะต่อเนื่องฮะอันนี้ก็ขายแล้ว500,000กว่า เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาโอ้โหใจเย็นเนี่ยโอ้โหยังจะอัดออโต้ให้ลูกค้าร้านวุ่นครับช่วงนี้ขายโคตรดีเหมือนที่บอกฮะมือสองรถตลาดอะรถได้คุณภาพหรือเปล่าพี่ถ้ารถคุณภาพแบบผมซื้อไม่อั้นเลยนะผมบอกก่อนขอย้ำนะครับนี่เป็นไง ล้างเสร็จปุ๊บขายปั๊บเลยล้างมาแบบล้างอะมาจอดปุ๊บลูกค้าซื้อสดเลยนะแล้วเอาไปส่งพี่บ้านโอ้ผมชอบนิสัยไงนิสัยรวย <laughs> ชอบมากนะเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหเหมือนที่บอกครับขอแค่มีใจฮะแต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มใจเหมือนกันนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับจัดทรงลงแม็กให้ฟรีที่จริงแล้วซื้อผ่อนก็โคตรคุ้มแล้วเนี่ยก็เป็นอีกเคสหนึ่งเหมือนกันคันนี้ลูกค้าไปดูไว้600,000นะมีงบประมาณ600,000คือไม่ได้รถได้เป็นหนี้เพราะว่าเขามีงบ5 กับ 600,000อย่างงี้นะไม่ได้รถโอ้โหน่าสงสารนะ พอมาหาป๊อปเหมือนที่บอกฮะ ก็ยกสูงไปด้วยโอ้โหลูกค้าบอกถ้าไม่เจอพี่ป๊อปไม่รู้จะได้รถขี่ไหมเนี่ยคำนี้เลยต้องทำให้ผมทำธุรกิจต่อโอ้โห ยังไงธรรมดาครับแล้วก็แต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เอาไปส่งที่ไหนครับ
ประจวบคีรีขันธ์
กี่กิโล
ลงทั้งหมดมัน900พอดี900พอดี900พอดี พิกัดถึงบ้านลุง
ไปอย่างเดียวหรือไปกลับ
ไปอย่างเดียว
900โอ้โหเกือบ 2,000 กิโลว่าอยู่ทำไมลูกค้าไม่ขับกลับ <laughs> แต่ขับกลับก็ดีนะฮะค่าสไลด์น่าจะแพงแต่ไม่เป็นไรครับเหมือนที่บอกฮะซื้อรถกับป๊อปส่ง
ฟรีทั่วไทย
เอาพี่พูดเองนะ <laughs> ลองดูครับลูกค้านี่ฮะตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ โอ้โหที่ปกติผมจะถ่ายก่อนขึ้นนะแต่ช่วงนี้ต้องเร็วครับพี่เอาวิ่งดิครับรออะไรนะรถผมมันเร็วพี่ช่วงนี้รถผมเร็วมากก็เหมือนที่บอกครับออกใหม่600,000ตัวเตี้ยล้อกระทะมาหาผมได้ยกสูงนะเอาแบงค์10มาลดเหลือ500,000ครับถ้าหน้าเก่างี้ลงไปอีก100,000เหลือ400,000กว่าบาทนะเป็นไงก็คิดดูว่าถ้าซื้อผ่อนอ่ะงวดอยู่ 7-8 พันอ่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 0% ด้วยนะอันนี้ก็ขายสดแล้วเรียบร้อยฮะเอาสวัสดีครับเอารถเข้ามาทำอะไรจ๊ะอ๋อทรงสี ใช่เนาะโอเคโอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อย จากอู่ช่างซานะฮะใครวะไม่เป็นไรฮะ
เอ๊ะลูกสาวหรือเปล่า
อันนี้ก็เพิ่งขับมารถยังไม่เรียบร้อยเลยเมื่อกี้เห็นไหมฮะขายสดครับลูกค้ารอซื้อฮะคันนั้นขายไป นึกก่อน ลูกค้าอ๋อรู้แล้วลูกค้ามี700,000กว่าออกไปจากจะได้4ประตูเตี้ยตัวเตี้ยล้อกระทะนะมาผมได้แอดลีดตัวท็อปออโต้ครับ เราแบงค์10มาลดอีก100,000เหลือ600,000กว่าครับแต่หนักจะเต็มไม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มขอแค่คนมีใจมาหากันก็พอ
เบอร์โทรนะคะ 094 ค่ะ 575 6699 หรือ add ไลน์ที่ LINE @444A นะคะ ขอบคุณค่ะ